ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angelo Channel นะครับผม เอาละวันนี้ก็ มาตามนัดเนาะวันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้วนะ ซึ่งวันนี้ แผนของผมคือจะมากดเงาแปดแต่ว่าที่ผมบอกไว้จะมากดใน stream ใช่ไหมแต่ว่า ต้องขอโทษด้วยมัน อดไม่ไหวจริงๆทุกคนดูเวลาดิ <laughs> ทุกคนดูเวลา <laughs> ซึ่งมันอดไม่ไหวจริงเว้ยผมก็เลยต้องแบบจำเป็นต้อง มากดก่อนแล้วกันเออ <laughs> ไปทีนี้ สืบเนื่องมาด้วยคือการกดเงาเจ็ดครั้งที่แล้วผมกดใน stream ใช่ไหม แต่ว่าคราวนี้ผมขอเป็นทำคลิปแยกเนาะ ไปทีนี้เออผมขอเป็นกดเอ้ยการกดที่พรเนาะ จะมากดที่พรแล้วกัน โอ้ยตื่นเต้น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 เมื่อกี้ไล่ดวงไปละลืมบอก อืมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น มาตรงกลางพรหน่อย เห็นคนกดที่พรติดกันเยอะนะก็เลยแบบเอ้ยอยากจะมากดที่พร เออ หัวใจหัวใจไป โอ้ตื่นเต้นนี่นะเงาเจ็ดนะครับผมไม่ได้เติม วี พี นะมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะบวกกับเหรียญสีเหลือง เฮ้ยตื่นเต้นเลยทุกคน <laughs> ไปไอ้นี่ดีกว่าหน้า ที พี ดีกว่าโอ้ย ครั้งแรกด้วยไง อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าแฮ่ ถ่ายรูปเก็บไว้ในครั้งนี้ เอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมละ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เฮียไม่กล้าอ่ะ <laughs> โอ้ วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง <laughs> มาผมขอทำสมาธิหน่อย เชี่ย <laughs> เรียบร้อยติดว่ะ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นชิบหาย <laughs> โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้มาเท่านี้ก่อนเนาะ